จากกรณีที่มีข่าวว่าธนาคารออมสินได้มีการปล่อยสินเชื่อประชาชนสุขใจวงเงินกู้ 200,000 บาท โดยไม่ใช้คนค้ำ ดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือน ยื่นกู้ 10,000 ได้เงินเลย และได้มีการบอกต่อข้อมูล ซึ่งทางธนาคารออมสินและกระทรวงการคลังได้มีการตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าเพจดังกล่าวได้มีการแอบอ้างนำตราสัญลักษณ์ของธนาคารออมสินไปตั้งชื่อเพจโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นการละเมิดต่อธนาคารออมสินมีความผิดตามกฎหมาย และยังได้นำแอดโฆษณาสินเชื่อประชาชนสุขใจของธนาคารออมสินไปเผยแพร่เชิญชวนให้คลิกลงทะเบียนใช้บริการ ธนาคารได้มีการชะลอการให้บริการสินเชื่อประชาชนสุขใจมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา ดังนั้นการนำผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารไม่ได้มีการให้บริการในปัจจุบันมาเผยแพร่ จึงเป็นการเผยแพร่ข่าวสารอันเป็นเท็จ การกระทำดังกล่าวทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง กระทบต่อภาพลักษณ์อันดีของธนาคารทำให้ประชาชนเข้าใจผิดและหลงเชื่อ คลิกแอดไลน์เข้าลงทะเบียน อาจถูกหลอกลวงเข้าถึงข้อมูลสำคัญส่วนบุคคล อันอาจจะเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่อไป ซึ่งธนาคารอยู่ระหว่างการดำเนินการทางกฎหมาย ธนาคารออมสินขอเตือนกับประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ อีกทั้งขอให้ใช้ความระมัดระวังในการพิจารณาและตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องจากธนาคารออมสินก่อนทุกครั้งที่เว็บไซต์ gsb.or.th หรือเพจ Facebook GSB Society หรือโทร 1115